ครับ ก็หวังว่าสุขภาพของท่านจะฟื้นนะครับจากอาการป่วยก่อนหน้านี้โดยเร็วนะครับ ท่านประธานครับในฐานะที่ ผมเป็น ฝ่ายค้านคนแรกที่จะอภิปรายเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ผมจะ ขออภิปรายประเด็นใหญ่ๆ ในภาพรวม ก่อนที่เพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมฝ่ายค้าน จะทยอย อภิปรายใน แต่ละประเด็นแต่ละมิติอย่างรอบด้านในตลอดสามวันหลังจากนี้ ครับ ประเด็นแรก ก็คงต้องสรุปในภาพรวมก่อนในแง่ตัวเลขนะครับว่าย้ำว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฉบับนี้ ได้กำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่าย ถือว่าสูงมากเป็นประวัติการณ์นะครับถึงจำนวน สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน เจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งเงินที่จะนำมาใช้จ่ายก็มาจากสองส่วน นะครับก็คือมาจากรายได้รัฐบาลและเงินกู้ ก็ถือว่าเป็นการจัดงบประมาณแบบขาดดุลอย่างต่อเนื่อง มาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของ การประมาณการรายได้ของรัฐบาล ประมาณได้ว่าจะมีรายได้สุทธิถึงหนึ่งถึงสองล้านแปดแสนแปดหมื่น เจ็ดพันล้านบาท ที่เหลือ รายจ่ายก็จะเอามาจากเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ แปดแสนหกหมื่น ห้าพันเจ็ดร้อยล้านบาท ย้ำนะครับ แปดแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่ง ถือว่าเป็นการ วาง วงเงินกู้ไว้เกือบชนเพดาน เท่าที่จะกู้ได้สูงสุด ไม่เกิน แปดแสนเจ็ดหมื่น หกร้อยยี่สิบ ล้านบาท พูดง่ายๆว่า เหลือพื้นที่ที่จะกู้เพิ่มได้สัก ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทเท่านั้น นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉบับที่ผ่านมาก่อนหน้านี้งบในปีนี้ได้รับการจัดสรร เพิ่มขึ้นถึง สองแสนเจ็ดหมื่น สองพัน ล้านบาท เจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นคิดเป็นสัดส่วนถึง ร้อยละ เจ็ดจุดแปด นะครับ ถือเป็นการ เพิ่มงบประมาณในสัดส่วน ที่สูงที่สุดในรอบ สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามครับการเพิ่มงบประมาณรายจ่ายของประเทศอย่างก้าวกระโดดนั้น โดยกู้เงินมาใช้เกือบชนเพดานขณะนี้